ฮัลโหลฮัลโหลโยเยสวัสดีค่ะ พบกับขวัญและช่อง MagicKnit By ของขวัญช่องที่จะเม้าวอยเรื่องของงานถักงานฝีมือกันนะคะ ก็มากันจากคำเรียกร้องนะคะ ที่หลายคนอยากจะถักงานอะไรก็ได้ที่ง่ายๆนะคะ แต่ มีสไตล์โอเคจวบ <laughs> ก็จะเห็นเป็นผ้าคลุมแบบนี้นะคะอันนี้จะเป็นผ้าคลุมแบบสี่เหลี่ยม เล็กๆนะคะ ถักให้กับน้องตุ๊กตา มาแล้วไปดูวิธีการถักกันดีกว่าค่ะ รับรองมือใหม่หัดถักว่าถักได้จ้ะอ๋อก่อนจะไปใครที่เข้ามาดูแล้วยังไม่ได้กด Subscribe ไลค์แชร์ก็ฝากกด Subscribe ไลค์แชร์กันด้วย เราจะได้เป็นกำลังใจให้กันตลอดไปนะจ๊ะ เดี๋ยวจะอัปเดตกับเขาไม่รู้เรื่องนะ ไปค่ะ ไปดูวิธีการถักเสื้อ คลุมไหมพรมแบบนี้กันดีกว่าค่ะ โอเค ก่อนที่เราจะไปถักเสื้อคลุมตุ๊กตากันนะคะ ก็มาดูวัสดุอุปกรณ์กันก่อนเลยนะคะ แน่นอนค่ะ เราก็จะต้องมีไหมพรมนะคะ เศษไหมพรมสีอะไรก็ได้ที่เราชื่นชอบนะคะ ก็ขนาดตัวอย่างที่ใช้ในคลิปวิดีโอนี้ก็ขนาดเส้นเล็กนะคะ ไหมพรมขนาด3พลายค่ะ หัวเข็มนะคะ ก็จะเป็นเบอร์2/0นะคะ อยากให้ชิ้นงานแน่นนิดนึง แต่ถ้าใครรู้สึกว่าตัวเองค่อนข้างจะถักแน่นนะคะ ก็แนะนำเป็นเบอร์3ถึงเบอร์4/0ก็ได้นะจ๊ะ เอาให้รวมโครกันไปเลยนะ โอเค แล้วก็มีเข็มไหมพรมนะจ๊ะ ไว้สำหรับเย็บเก็บงานนั่นเองแล้วก็กรรไกรค่ะ โอเค วัสดุพร้อมเราก็ไปถักเสื้อคลุมตุ๊กตากันดีกว่าจ้า
โอเค ก็เริ่มต้นจากเกี่ยวนิ้วก้อย คว่ำมือ ใช้หัวเข็ม2/0นะคะ แล้วก็ เหลือปลายไหมไว้นิดหนึ่ง 1 2 3 4เราจะขึ้นโซ่ทั้งหมด 20 ค่ะ 5 6 7 8 ขออนุญาตซูมนะคะ เผื่อใครเข้ามาดูใหม่เนาะ 9 10 11 12 13 โอเค พอได้ 20 แล้วใช่ไหมคะ เราก็ขึ้นโซ่อีก 3 นะคะ เป็นหลักเริ่มต้นของแถว 1 2 3 เราจะถักคอทอนั่นเองคอ 1 คอ 1 ทออ่ะไปละ หรือตัว F นั่นเองนะคะ ตัวนี้เราจะบวกตัวสันโซ่เข้าไปด้วยก็เท่ากับว่าเป็น 2 หลัก ลายตะเข็บหรือตะขาบนี่แหละนะขวัญก็ไม่แน่ใจนะคะ แต่ก็จะประมาณนี้แหละนะคะ เว้น 1 เว้น 2 แล้วก็มาจิ้มในสันโซ่ที่ 3 นะคะ พันหัวเข็ม ดึงเขาขึ้นมานิดนึง ให้ใกล้เคียงกับตัวนี้ แล้วก็ปลดครั้งที่ 1 ปลดครั้งที่ 2 ดูอีกทีนะคะ ในหลักถัดไป 3เหลือ 2 2เหลือ 1 สเต็ปเขาก็จะเป็นประมาณนี้โซ่ 1 โซ่ 2 นะคะ แล้วก็เว้นข้างล่าง 1 2 แล้วก็มาในหลักที่ 3 แบบนี้ ครั้งที่ 1 F ตัวที่ 2 1 2 แล้วก็มาจิ้มในหลักรองบ๊วย คู่ที่ 6 อันนี้เราจะเรียกว่าแถว ถักไปนะคะ มันจะมีถักไปและถักกลับโอเคจากนั้นขึ้นในแถวที่2หรือแถวถักกลับมานะคะก็คือหลักที่1ตรงนี้เราเว้นแล้วก็กระเถิบมาในหลักที่2ก็ถักตัว x หรือคอทอนั่นเองนะคะ ถ้าขวัญพูดผิดไปอะไรไปก็ต้องขออภัยด้วยนะโอเค x ตัวที่1 x ตัวที่2ในตัวโซ่ที่เราได้ขึ้นไปเมื่อแถวที่แล้ว พอมาตรงนี้ตำแหน่งของตัว f เราก็ถักคอทอปกติจ้า1หลักต่อ1ตัว x นะคะแล้วก็จิ้มลงไปในห่วงโซ่เกี่ยวขึ้นมาแล้วก็ถัก1นี้เดี๋ยวเราจะมาทำ
ถัก 2
รังกระดุมกันค่ะ เราก็ยังคงถักหลักสุดท้ายเหมือนเดิม นะคะแล้วก็ เติมตรงช่องว่างก็คือตัวโซ่เข้าไปอีก1ครั้งโอเคทีนี้เราก็จะใส่โซ่ไปทั้งหมด5ค่ะ2 3 4 5จากนั้นแล้วก็มาตรงช่วงด้านข้างนะคะอุ้ยถ้าทำหลุดนอกเฟรมไปก็ขอโทษด้วยเขาจะมีหลักที่1และหลักที่2เราจะจิ้มตรงหลักที่2นั่นเองนะคะ เห็นนะแป๊บหนึ่งแทงกลางเส้นอ่ะโอเคไม่น่าจะเห็นไหมกล้องเขาจะซูมไปซูมมาไม่ต้องตกใจนะคะคือเขาจะเป็นประมาณนี้แหละอ่ะโอเคจากนั้นแล้วนะคะเราก็ ทำ1ทำ2 3 4 5โซ่เหมือนเดิมหลักที่1และหลักที่2เราก็จะได้โซ่ มาแบบนี้ จากนั้นแล้วเราจะถัก x ทุกหลักนะคะก็คือตำแหน่งตรงนี้เราก็จะถัก x ไป2ครั้งตรงตำแหน่งของตัว f จากแถวที่แล้วนั่นเองนะคะ ตรงช่องว่างเราก็จะใส่ x 2ครั้ง เหมือนตอนที่เราถักแถวกลับนั่นเองนะคะแถวที่2โอเค
ทำจนรอบเลยค่ะ
พอเราถัก x จนสุดตรงนี้แล้วนะคะเราจะมีตัวรังกระดุมอยู่2มุมก็คือมุมด้านล่างกับหัวมุมด้านบนนะคะอันนี้เราก็จะมาแต่งลายกระดุมเขาให้หนานิดนึงก็ถักตัว F ลงไปเลยค่ะ1พันเข้าไปในตัวโซ่เลยนะคะ3หรือ2 2หรือ1ครั้งที่2ต่อไป3หรือ2 2หรือ1ครั้งที่3โซ่1โซ่2และโซ่3นะคะโอเคกลับมาในหลักที่1ค่ะแล้วก็ลากออกจนหมดหรือการทำ C นั่นเองให้เขาเป็นติ่งน้อยๆนั่นเองจากนั้นแล้วก็ทำตัว F ในตัวโซ่เลยค่ะ1 2 3ปักที่ตัวจุดเริ่มต้นแถวที่แล้วใช่ไหมคะเป็นตัว x เขาก็จะเป็นแบบนี้แล้วก็ทำซ้ำพันหัวเข็มค่ะในรังกระดุมถัดไป1 2แล้วก็3ดูอีกครั้งนะคะโซ่1โซ่2แล้วก็โซ่3จิ้มหลักที่หัวหมุดเขา ลากออกมาให้ได้2ห่วงจากนั้นเราลูดออกให้หมดนี่คือตัว C หรือการทำปุ่มตกแต่งนั่นเองตัวยอดนั่นเองนะคะ จากนั้นพันหัวเข็มค่ะ F ตัวที่1 F ตัวที่2 F ตัวที่3กล้องจะเบลอไปบ้างนะคะเพราะว่าเขาดูจังหวะการเคลื่อนไหว มาในหลักแรกค่ะแล้วเราก็ถัก X รอบเลยนะคะจนกระทั่งถึงรังกระดุมตรงนี้ก็ทำแบบเดียวกับตรงนี้นั่นเองนะคะรอบทิศเลย
เสร็จแล้วนะคะสำหรับเสื้อคลุมแบบ เรียบง่ายนะคะจริงๆก็อย่างที่เมื่อครู่นี้เราเห็นกันนะคะก็คือสามารถใส่ได้ทั้ง เป็นเสื้อคลุมแบบนี้นะคะหรือจะเป็นตะพายเฉียงหรือจะปิดตรงคอก็แล้วแต่ดีไซน์ของแต่ละคนเลยก็คลิปวันนี้ก็ถือเป็นไกด์ไอเดีย ให้กับหลายๆคนนะคะอยากจะลองถักเสื้อคลุมให้น้องตุ๊กตากันแบบง่ายๆก็ขนาดของเสื้อตัวนี้นะคะก็ความยาวจากตรงนี้ถึงปลายขาอีกข้างหนึ่งก็12 เซนโดยประมาณรวมขอบรวมอะไรแล้วนะคะแล้วก็ตัวความกว้างตรงนี้ก็อยู่ที่7 เซนโดยประมาณนะคะก็ขึ้นอยู่ที่ขนาดน้ำหนักมือขนาดไหมน้ำหนักมือต่างๆนะโอเคค่ะก็ไปกันก่อนนะส่วนคลิปหน้าจะเป็นงานตัวไหนยังไงนั้นก็ฝากกด subscribe ไลค์แชร์กันตรงนี้ด้วยนะคะก็ถ้าเกิดว่าถูกใจก็อย่าลืมเปิดกระดิ่งด้วยนะคะเราจะได้ตามงานกันได้ตลอดวันนี้ก็ไปแล้วค่ะขอบคุณค่ะที่ติดตามบายขอให้ดูด้านหลังกันนิดนึง ก็จะเป็นประมาณนี้